หนุ่มคนนี้ต้องบอกว่า แกนี่แบบหาความเครียดไม่เจอจริงๆนะ
อ่ะทำไมไม่มีความเครียด
อ่ะ แกคลายเครียด แกคลายเครียดมีวิธีเลียนแบบได้นะคะเดี๋ยวไปดูค่ะว่าแกทำยังไงนะคะไปโคราชเลยจ้ะ
เหรอ อ่ะ ครับ
แกเป็นไรเดอร์ส่ง พัสดุนี่แหละ และที่ถืออยู่นั่นคือลำโพงนะคะ <laughs>
นั่นแน่
เพื่อนก็พลอยมาเต้นด้วย <laughs>
เออความสุข
ความสุขหาได้รอบตัว
เออ
เป็นไง จะร้อนจะแดด จะทำงาน ได้ตลอดเลยค่ะ
เออ ทำงานต่อ
ทำงานต่อค่ะว่าง
ว่างปั๊บเอาลำโพงมาเปิด
ใช่
เต้นต่อเออ
มันกลายเป็นไวรัลแล้วนะคะเพราะว่าทุกคนก็เฮ้ยความสุขมันหาได้ง่ายๆขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ครับ อืม
ก็เลยไปดูหน่อยซิพี่เขาคิดอะไรวิธีคิดวิธีการใช้ชีวิตของแกเนี่ยคิดยังไงนะคะ
อืม ครับ
ผู้สื่อข่าวเราไปที่บริษัทขนส่งสินค้าในอำเภอสีคิ้วโคราช
อืม
ไปเจอกับคุณอภิเดชทัศจันทึกหนุ่มในคลิปเนี่ยโอ้โหยังวัยรุ่นอยู่เลย29
อืม
ปีนะคะ
อืม
กำลังคัดแยกพัสดุจะไปส่งให้ลูกค้า
อือหือ
แล้วก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวเล่าไปก็ยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีค่ะแกบอกว่าช่วงเวลาพักจากการทำงานก็มันร้อนอบอ้าวเหลือเกิน
อืม
เพื่อนๆนี่มองหน้ากันก็มีแต่คนเหนื่อยๆล้าๆมันแดดด้วยนะฮะแกก็เลยเอาลำโพงจากบ้านเนี่ยมาเปิดฟังเพลงซึ่งปกติก็หิ้วมาอยู่แล้วแหละแต่บังเอิญว่า
อืม อืม
แม่ เปิดจังหวะเชิบๆหน่อยสิแล้วก็เต้นรำแบบนี้ค่ะ เพื่อ entertain นะคะ
อืม
ให้ความสนุกสนานให้เพื่อนร่วมงานเนี่ยคลายเครียดและก็ได้มีกำลังใจในการสู้งานหนัก
แล้วเราคิดยังไงถึงได้ออกมาเต้นกันหรือว่าเราแก้คลายเครียดหรือไง
ทุกคนเห็นก็เฮฮาหัวเราะกันค่ะบางคนก็มาร่วมแจมอย่างที่ในภาพนะคะ
คลายเครียดแก้สนุกเนาะ
ก็ทำงานไปมีความสุขไป
อืม อืม เออ
ท่านี้พี่กำภูก็เต้นบ่อยๆไม่ใช่เหรอท่าชิกชักชิกชักเนี่ย
ครับ ท่าอมตะท่าอมตะ
<laughs> ลองฟังแกหน่อยนะคะวิธีคิดของแก
เออ
วันนั้นเราทำอะไรกันอยู่
อ๋อกำลังจะไปส่งของ
อ๋อ
ครับ
แล้วเราคิดยังไงถึงได้ออกมาเต้นกันหรือว่าเราแก้คลายเครียดหรือไง
คลายเครียดสนุกเฉยๆครับ
คลายเครียดแก้สนุกเนาะ
ครับ
เราทำกันเป็นประจำไหมครับ
ก็บ่อยอยู่
เออ
สนุก
สนุก
ครับ
จากการเหนื่อยล้าเนาะ
ครับ
แล้วเราเต้นด้วยกันกี่คน
สองคนครับ
สองคนเนาะกับเพื่อนร่วมงาน
ครับผม
หลังจากที่ว่ามีคนเขาแชร์แล้วก็เห็นเขาชมกันว่ามันเป็นคลิปที่น่ารัก อยากจะขอบคุณอะไรกับแฟนๆไหมครับ
ขอบคุณทุกคนครับ ทำมาสนุกสนุกคลายเครียดครับผม
อ๋อจะได้ไม่ต้องเครียดซีเรียสอะไรกันเนาะ
ครับ ครับผม
ครับผม
ครับอาชีพเป็นคนส่งของนะครับโดยสุจริตก็
ค่ะ
สบายนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวนี้ก็คนก็รู้จักได้นะครับเห็นไหม โซเชียลก็ดีไปอย่างเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าไม่ว่าเราทำอาชีพอะไรก็ตามความสุขก็อยู่รอบๆตัว นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเกี่ยวเอาอารมณ์สุขหรือว่าอารมณ์ทุกข์อารมณ์เครียดหรือว่าอารมณ์บันเทิง
ก็จริง
เอาใช่ไหมล่ะ